อันว่าบุรุษนั้นให้แล้วซึ่งภัตในมือของบุรุษอื่นดื่มแล้วซึ่งข้าวต้มเอง อันว่าพระเถระกล่าวแล้วกับบุรุษผู้ภัตอยู่ว่า อันว่าท่านจงไปอันว่าท่านจงภัตซึ่งอุบาสกนั้นเทียวดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นอันบุรุษภัตอยู่ดื่มแล้วซึ่งข้าวต้ม อันยังท้องให้เต็มมาแล้วยืนภัตอยู่ ซึ่งพระเถระได้รับแล้วซึ่งบาตรของพระเถระ ผู้มีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้ว อันว่าพระเถระเริ่มแล้วซึ่งการอนุโมทนาแก่บุรุษนั้นอันว่าบุรุษนั้นไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันกระทำซึ่งจิตของตนให้เป็นธรรมชาติ ไปตามแล้วซึ่งธรรมเทศนาของพระเถระ อันว่าพระเถระกำหนดแล้วถามแล้วว่า ดูก่อนอุบาสกอันว่าท่านย่อมไม่อาจเพื่ออันกระทำซึ่งจิตให้เป็นธรรมชาติไปตามแล้วซึ่งเทศนาเพราะเหตุไรดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ากรรมอันหยาบช้าอันกระผมกระทำแล้วสิ้นกาลนาน อันว่ามนุษย์ทั้งหลายมากอันกระผมให้ตายแล้ว อันว่ากระผมระลึกอยู่ซึ่งกรรมของตนนั้นไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันกระทำซึ่งจิตให้เป็นธรรมชาติไปตามแล้วซึ่งเทศนาของพระผู้เป็นเจ้าดังนี้ อันว่าพระเถระคิดแล้วว่า อันว่าเราจักลวงซึ่งบุรุษนั้นดังนี้กล่าวแล้วว่าก็อันว่าท่านได้กระทำแล้วตามความชอบใจแห่งตนหรือ อันว่าท่านเป็นผู้อันชนทั้งหลายเหล่าอื่นให้กระทำแล้วย่อมเป็นดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าพระราชายังกระผมให้กระทำแล้วดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าดูก่อนอุบาสกครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันว่าอกุศลจะมีแก่ท่านหรือหนอแลดังนี้ อันว่าอุบาสกมีทาสแห่งคนเขลาผู้อันพระเถระกล่าวแล้วอย่างนี้เป็นผู้มีความสำคัญว่า อันว่าอกุศลย่อมไม่มีแก่เราดังนี้เป็นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้น อันว่าท่านขอจงกล่าวซึ่งธรรมเถิดดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นครั้นเมื่อพระเถระกระทำอยู่ซึ่งการอนุโมทนา เป็นผู้มีจิตมีอารมณ์อันเดียวเป็นฟังอยู่ซึ่งธรรมยังขันติอันเป็นไปในอนุโลมญาณในเบื้องต้นแห่งโสดาปัตติมรรคให้บังเกิดแล้ว แม้อันว่าพระเถระกระทำแล้วซึ่งการอนุโมทนาหลีไปแล้ว อันว่านางยักษินีตนหนึ่งมาแล้วด้วยเพศแห่งแม่โคนมขวิดแล้วซึ่งอุบาสก ผู้ไปตามแล้วซึ่งพระเถระหน่อยหนึ่งกลับอยู่ที่อก ยังอุบาสกนั้นให้ตายแล้วอันว่าอุบาสกนั้นกระทำแล้วซึ่งกาละบังเกิดแล้วในปุรีชื่อว่าดุสิต อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วในโรงเป็นที่กล่าวกับเป็นที่แสดงซึ่งธรรมว่า อันว่าบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรกระทำแล้วซึ่งกรรมอันหยาบช้า สิ้นปีทั้งหลาย55พ้นแล้วจากกรรมอันหยาบช้านั้นในวันนี้นั่นเทียว ถวายแล้วซึ่งภิกษาแก่พระเถระในวันนี้นั่นเทียวเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วย่อมเป็นในวันนี้นั่นเทียว อันว่าบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรนั้นบังเกิดแล้วณที่ไหนหนอแลดังนี้